ต่อเลย
ต่อซ้ายหน้าได้ไหมต่อซ้ายหน้า ต่อซ้ายหน้า
ใจเย็นใจเย็นกี่ใจเย็นใจเย็นขอพอรถอยู่พอผู้ต้องหาก่อนใจเย็น
เปิดย้ายรถกันเร็ว เปิดย้ายรถกันเร็ว ย้ายรถเตะกัน
มาดูรถกัน ถามว่า โไว้ อันนี้อะไร ใส่อะไรมา
เขาโยนให้ใช่ไหม
บรรทุกอะไรมา
โยนให้ที่ไหน
เราบรรทุกอะไรมาอันเนี้ย ฮะ
ไม่รู้
ยาเสพติดใช่ไหม
เอาลงมาเอาลงมาแล้ว
ถุงมือ
ถุงมือพี่ ไอ้นี่ถุงมือ
อย่างน้องมันต้องไปฝังเปิ้ลละมาเอารถเข้าเอารถเท้าเข้ามา เอารถเท้าเข้ามาลบ เดี๋ยวไอ้เอาถุงมือ เดี๋ยวไอ้เอาถุงมือให้ เอาถุงมือมา เปิดเลย เอารถเท้าเข้ามาลบรถเนี่ยเอารถเนี่ย รถอะ ลบรถเลยเอารถลบเลย เอ้ย เราต้องไปจอดกลางถนน เอารถลบหมดเลยที่จอดกลางถนน อันตราย
โยงครับถุงมือครับ
โยง ครับ
งานที่คน ทองยอม
นี่ออกหน้าบ้านแบบนั้นแบบได้เฮ้ยโอ้ยกับลูก เอาแข่งครับเนี่ย ได้สุด2 ล้าน
โอ้เหรียญ2 ล้านอยู่
โอ้หานี่
มันที่ล้านตายกันนะ
แล้วไปแบบไหนล่ะ
ใส่เป็นคนสั่งการ เราถ่ายรูปในพื้นที่มาตั้งกี่โมงแล้ว เอา ลาดเป็น2 ล้าน
ได้
ถ่ายรูปมัน
ด้วยกัน
ถ่ายรูป
มานี่
ถ่าย ถ่ายรูปถ่ายรูปไปกรุงเทพแล้ว หันมา หันมา เอามาถ่ายรูป
เนี่ยกูขับรถยัง
ไปแล้ว
เอา
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
ตำรวจก่อนดิ เดี๋ยว อะไรห้องมันไหมอ่ะ
ทางนี้
เราผู้กับ เราผู้กับ
แซวคุณดีนะไงล่ะ
เราผู้กับ
แซวอยู่หั่นนะ
น้องหูกับเกี่ยวแล้วเนาะ
ว่าพี่แต่ว่ากูอ่ะ
รถไล่กันเนี่ยปาริดากาโอ้โห วางน้ำค้าง
เข้าหน่วยเลย ไปช่วยกันเอานี่ขึ้นรถเดี๋ยวโทรรายงานก่อน
เนี่ย เอาใส่ไหนเอาใส่ไหน เอาใส่ เอารถมาดิ เอาใส่รถกันไหนดิ
เอากล้องที่มันมีนั่น
ผู้ต้องหาใส่รถกันไหนดิ
เอากล้องเนี้ยเอากล้องเอ็มมาถ่ายต่อเนื่องไปเลย
โอเคครับ
จะแก้ของนะแก้ของนี่หรอ
เอาผู้ต้องหาไป ถือก่อนก็ได้
เดี๋ยวแก้
ขนเลยมาขนเลยมา
เอาเลี้ยงดีๆเลี้ยงดี เออไทยหุ่นนี่หลังรถมันเนี่ย
น่าจะแสนนะ
ไอ้เรื่อง
ไก่ตู้มันกินข้าวยังไม่ได้สักอย่าง
ได้เต้ละ3,000 บาท